หลังจากที่ทางด้านของนุ๊กธนดลและปายได้ออกมาประกาศลดสถานะคู่จิ้น ล่าสุดทางด้านของนุ๊กธนดลก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า วิธีเอาชนะคนที่เกลียดเราแบบผู้เจริญ ไม่สนไม่แคร์ไม่ฟังไม่ต้องใส่ใจทำเฉยๆ ปล่อยให้คนที่เกลียดอกแตกตายไปเลยจ้า หลังจากที่ทางด้านของนุ๊กธนดลได้โพสต์แคปชั่นดังกล่าวผ่านโลกโซเชียล ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิเช่น เองไม่ได้เกิดมาเพื่อทำทุกอย่างให้คนทั้งโลกชื่นชม มีคนรักย่อมมีคนเกลียดแล้วจะคิดอะไรมากมาย ปล่อยผ่านไปมั่ง จริงแท้แน่นอนใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุข เดี๋ยวคนที่เกลียดก็ตายเองจ้า ชอบชอบชอบธนดลเวอร์ชันนี้ หลังจากที่ทางด้านของนุ๊กธนดลได้โพสต์แคปชั่นดังกล่าวว่า วิธีเอาชนะคนที่เกลียดเราแบบผู้เจริญ ไม่สนไม่แคร์ไม่ฟัง ไม่ต้องใส่ใจทำเฉยๆ ปล่อยให้คนที่เกลียดอกแตกตายไปเอง ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ในด้านลบกันเยอะ อาทิเช่น อย่างน้อยๆ ก็ควรแคร์หน่อยว่าเหตุผลที่คนเหล่านั้นเกลียดคุณเป็นเพราะการกระทำของตัวคุณเองไหม เพราะถ้าไม่พัฒนาคนที่จะอกแตกตายคงไม่ใช่คนที่เกลียดแต่จะเป็นตัวคุณเอง เพราะนุกเป็นบุคคลสาธารณะ จะโพสต์จะคิดจะทำอะไรควรคิดให้ดีๆก่อนโพสต์ก่อนพูดทุกครั้ง เพราะทุกอย่างทุกการกระทำมีผลต่อ เอฟ ซี เมื่อคุณดังได้วันนี้ย่อมมี เอฟ ซี ที่คอย support คุณมาตลอด แต่วันนี้คุณมาโพสต์แบบนี้ก็ทำให้ชาวเน็ตค่อนข้างไม่โอเค ซึ่งชาวเน็ตก็ได้มาคอมเมนต์ต่ออีกว่า มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งชอบคิดมโนว่าเขาโพสต์ถึงตัวเองแล้วร้อนตัว สาวคนเป็นร้อยเป็นล้าน เขาไม่ให้ความสำคัญสาวขนาดนั้นหรอก ไม่ชอบก็แค่บล็อก ไม่ใช่ไม่ชอบแต่ติดตามทุกการเคลื่อนไหว แบบนี้ก็ไม่เอานะสาวทำตัวเองให้มีความสุขสุดๆ จนคนที่เกลียดเราอกแตกตายเพราะความอิจฉาที่เห็นเรามีความสุข หยุดโพสต์แล้วเงียบทำตัวปกติ เพราะคนที่จะอกแตกตายพี่คิดว่าเป็นตัวคนโก้มากกว่านะ ที่เอาใส่ใจทุกคอมเมนต์ผู้เจริญจริง เขาจะไม่มาโพสต์ซ้ำซากหรอก เขาจะนิ่งๆ คนไทยลืมง่ายจะตายเชื่อพี่เหอะ เป็นตัวเองได้มันดีนะ แต่ก็ไม่ควรลืมว่าตอนนี้ตัวเองยืนอยู่จุดไหน คุณอยู่ในที่สว่างแสงส่องถึงได้ง่าย มีคนคอยสนับสนุนคอยจ้องมองอยู่ทุกการกระทำอยู่แล้ว จะโพสอะไรที่มันอ่อนไหวแบบนี้ควรคิดเยอะๆ จะไม่แคร์ไม่สนไม่ฟังใครเลย ก็ไม่ใช่ซะทีเดียว ถ้าคุณทำผิดคุณก็ต้องรับฟังคำตักเตือนของผู้อื่นบ้าง จะแก้ไขให้มันดีขึ้นไหมนั่นก็เรื่องของคุณว่าคุณมองถึงความผิดของตัวเอง ถึงเวลาที่คุณควรพิจารณาตัวเองอย่างจริงจังแล้ว เชื่อว่า เอฟ ซี ที่หันมาแบนคุณเขาไม่ได้ไม่ชอบที่นุกไม่ได้เป็นแฟนกับปาย แต่เขาเจ็บใจที่ถูกคนที่เขาชื่นชอบ ชื่นชมและสนับสนุน โกหกด้วยคำพูดการกระทำทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือผลของการกระทำและผลของสัจจวาจาที่คุณพูดออกมาตลอด ขอให้มีสติอยู่กับตัวเองตลอด อย่าหลงไปกับคำชื่นชมต่างๆให้มาก เก็บมาเป็นกำลังใจก็พอ คำด่าก็เก็บมาเป็นแรงผลักดัน ทำให้พอดีพอดี สุดท้ายตัวคุณเองคือคนที่รู้ดีที่สุด ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เห็นต่างกันมากมาย สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ